ต้นเราก็ตั้งน้ำในกระทะทองเหลืองนี้นะคะ เพราะเขาจะได้ไม่มีสารตะกั่วแล้วเราก็จัดเตรียม เหง้าไพลที่เรา จัดเตรียมไว้แล้วก็เทใส่ได้เลยค่ะ เริ่มต้นนะคะแล้วค่อยใส่สมุนไพรตัวอื่นก็คนให้ทั่วเลยค่ะ ต่อไปก็ บัวบกนะคะที่เราสกัดเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อจะได้เข้มข้นเทใส่ลงไปอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะแล้วคนให้ทั่วเลยนะคะอันนี้สูตรของก๋งนะคะก๋งได้สอนไว้แบบนี้เลยนะคะ สมุนไพรถ้วยต่อไปก็เป็นว่านรางจืดอันนี้ช่วยล้างพิษช่วยถอนพิษด้วยนะคะเวลาเราแช่มือแช่เท้าก็เทลงไปอีกค่ะแล้วก็คนให้ทั่วเลยนะคะ ต่อไปเราก็จัดเตรียมสมุนไพร ที่คลายเส้นเอ็นนะคะ ลงค่อยๆลงไปในกระทะที่เราเตรียมไว้เลยนะคะ หลังจากนั้นเมื่อเราใส่สมุนไพรครบแล้วนะคะเราก็ปล่อยให้เขาเดือด เมื่อเขาเดือดแล้วเราก็ต้องอ่าปรับ ภูมิอุณหภูมิของไฟ ซึ่งเราจะใช้ไฟแรงไม่ได้เราจะได้รักษาคุณค่าของสมุนไพรไว้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ค่ะการเคี่ยวต้มอย่างเงี้ยเราจะเคี่ยวต้มอยู่ที่สามชั่วโมงนะคะสามชั่วโมงค่ะ โอเคนะคะเดี๋ยวเสร็จแล้ว เราก็จะมาลงให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ